เออ
เงียบ
เอาแล้ววะ
เอาบัดเนี่ย
เอา
เอาแท้ไงเมื่อกี้นี่ว่อมเนาะ
เมื่อกี้นี่เฮ็ดเล่น
ว่อมกล่องมาไทยมานะ
เห็นเหรียญ
ต้องบ่
เอาก็เฮ็ดเล่นก่อนเฮาก็ได้
โอ้ยไทยแล้วบัดเนี่ย
บ่ก็อย่าเฮาเฮ็ดเล่นเนาะก็ยังว่าเล่นเนาะท่านก็ว่าเอาจริงฮอตตัวเนาะ เอาในแม่สามมัน
เอาเที่ยวได้ไหมเนี่ย
โอเค
มึงมีดอก เข้ามา
เอาเที่ยว
กิน
มาหันถือว่าอ้อย
เสียงดังแท้
เบิ่งหมากเบิ่งหมากเออจะนาแต่เดียวเสียงดังแค่
ไป
บอกให้จับตาเบิ่งเลยนะ
น้ำใคร
น้ำผมนี่แหละ
เอาไปที่อื่นบัง
สนุกบังสนุก
บังอ๋อบัง
มาอย่าง
สปอนเซอร์เป๊ปซี่ด้วยนี่ขวดโลโก้มัน
เอ้าคือจะได้เขาฮอตไว้เถอะเฮา
เบิดซะเนาะตะแหลมเบิดซะเนาะ
ไปเนาะ
เอ้ากินแล้วหำ
เลยเลยเจ้า
เบิดซะเนาะหัว
เอาไปกินได้
โอ้จ้างวะ
จ้าง
พิสูจน์เราไม่ย่วม
เงินหลาย
ไม่กินแล้ว
เอาขึ้นที่หลัง
พี่เขาหมากนั่นละ
อ้าวคือไงคือเขาได้เขาก้อนเด่น
หมอบ่เท่ได้
นั่น
บ่เท่
ไป
มันจะมีเรื่องละมัน
เออ
เอาดิเอาดิ พี่อยู่แล้ว
บ่เท่
เมื่อที่ จ้างนี่คุณขาอยู่อ่ะว่าจะจ้างแล้ว
ไปพุ่นมาถึงซ้อมเอาไป ประโยชน์ไปหน้า
พี่บ่บา
มัม
ไอ้
กินอีกจะเป็นหยัง
เหี่ยวแต่
พวกหมากได้เปรียบหลายอยู่ได้ไง ถ้าเป็นมวยบัวขาวก็ไปตะวันสายมันเด่น
ไม่ใช่เอาหันมาอุดไปเพิ่นต่อมาได้ไหมเอามาอุดกันไว้ดิไหม
อุดไว้นี่บ่
อือข่อยวางสั่นล่ะ
ไว้นี่เนาะ
กาเขาเจ้า
ขาบ่ได้เขาเอาหมากนึงมาเอาขึ้นมา
มีตัวยางได้แบบ
เจ้าที่ไปตัวใด
โอ้108ตาเรียกย่างเอารถ
มันนี่เป็นหยังไง
เออแล้วแต่เดินตัวใดก็ไปบ่ได้หรอล่ะ
นี่เด้ตัวยางบักลาย
กินฟรีแล้วมานั่นไหม
กินไปที่ไหนอยากกินน่ะ
จะไปกินยากยางกินตั้งที
เออมืดตัวเดินเหรอว่าไง
ไปเอา
เออ
เขาอุดไว้นี่ไปใส่
อุดไว้
เขาบ่อุดเป็นไง
อุดไว้
บ่อุดก็ได้ไปเขาฮอตก็ได้ตัว
อุดไว้
กักไว้นี่เฮา
อุดไว้ก็ยังว่า
บ่ได้ใส่งานเลยฮอด
อุดไว้โลดน่ะมันบ่มีตัวยาง
เพิ่นมืดตัวอย่างเหรอ
กินฟรี
ยางบ่พี่ยางไปนี่อุดอีกนี่ยางมานี่
กินฟรีบ่ดีบ่
บ่ต้องกินมัน ยางมานี่บ่แม่น
อย่าไปยุ่งของเขานะพ่อใหญ่นี่ห่วย แพ้มากก็จะเป็นเวรเป็นกรรมอีกแหละเจ้านี่
ยางบ่ฮอดสุดบาด
เข้าฮอดเลย
ยางก็มาอยู่มัน
นี่มันอยากมีส่วนร่วมมัน
อันนี้ยังกวางกันนะ
เอา
จ้างมาเรียกอีกแล้ว
เอา
กินอีก
กินไปกินมาเบิดพอดีแล้ว
กินอีกเขาฮอต
โอ้ใจละ
หัวหน้าปล่อยสองปล่อยสองแล้วไม่ใช่
ปล่อยสองมานี่
โอ้ขาดแล้ว
โอ้ โห
เอ้าก็เขาบอกแล้วตอนนี้
เป็นที่ไหน
ตอนนี้ถ่ายรูปย่อมก่อน
อ๋อเขาก็บอกเนาะ
โอ้ย
เยี่ยมวันไปนะ
ไป เขามานี่มานี่เขามาเพียงเขามาเพียงเดี๋ยว
ดูได้ใจครับ
พลาดตรงไหนวะ
นี้
พลาดตรงเขาฮอดนี่แหละ
แล้วจ้างกับวัดน้ำมัน
จ้างหลายโพด
มึงไปตั้งลำเดี๋ยวบางหันน่ะสองตัวเลยมึงตั้งลำที่ไหน
นั่นเริ่มใส่กันแล้วเริ่มเถียงกันแล้วไอ้เสือ
อย่าว่านี่ มา
บ่มาเขาหูว่ามึงต้องไปตั้งลำเนาะ
เริ่มเถียงกันแล้วไอ้เสือ
เอาแม่ไปมุมไป
อ้าว แล้วเพิ่นสิเฮ็ดสูตรเด้อบัดนี้เนี่ย
มุมน่ะเออ
โคตรพยินนึกกันมาแล้ว
ไปนี่ไปยังไง
นี่ยังวะ
มาตามหมด อย่าเด้อ
อ้าวที่ตายแล้ว
เขาแห่มันกินข้าวมุกนี่เป็นไงวะ
มันจะกินหมากนี่สิ
กินหมากนี่ก็ย่างหัวมันเขากินพวก
เอาน้องมั้ง
ฮะ
กินใจ
อยู่ซื่อๆนะมันบอกเขามาอวยน่ะ ท่านเขามาแล้วมาร่วมกันโลดออกความคิดน้ำกันนั่นน่ะ
เออเพิ่นเริ่มไม่ไหวได้หลายหัวปวดแล้ว
สำคัญนะแต่ผู้นั้นที่เอาจังจันจังที่เอาให้ผู้ละหมากและย่างไผ่ย่างมันนี่
เออได้เห็นว่าไม่ไหวแล้วมัน
มีสองคนปั่นกันคนละซีนี่
เออว่าอะไรสิ
ใจเย็น
ไม่ถึงสูบยากูอยู่
สูบยาก็บ่ต้องแทรกมาตีหุมตาเด้มาอย่างนี้
กินตัวกลางกินตัวกลางกินตัวใด
ๆ กินตัวใดก็กิน
กินเท่าไหร่ก็กิน
ก็กิน
ตัวนี้ก่อนล่ะ
กินตัวใดก็กินนะวะ
อุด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  เป็นไงอุดบ่
หาเรื่อง กินสองจะกินสองเขาหมอโอ้ยน่าเกลียดที่หายเลย
กินสอง
คิดแต่จังใด
กินได้ยังไงวะ
แต่คือบ่แยง
แย่บ่ได้
เอาต่อที่ไปต่อหัวพุ่นน่ะแม่
บ่เท่
หมากบ่มีหยังเลย
บ่เท
นี่เฮาบ่เท่เอาไปนี่เฮาอุดอู้ไว้โหสิกิน
เอาแม่อ้วม เอาแม่ เอาแม่กินสองเสียสองขึ้น
เออเป็นไงก็หัวสยองเด้มีส่วนเอ็นยังหรอบ่ไง
ต่อทีมกันเลยตัว ต่อทีมเขายิงสองอีก
อืม สายจ่อยเอื้อมจ่อ
บ่ให้จังไหน
เราสูตรเล่าเนี่ยน่ะ
ต่อมาเถอะแม่
เออ
เอาต่อหยัง
เสียอาจารย์เนี่ย
มากสูตรอ่ะ
บ่ อย่าไปบังเขาแม่เขาคิดอยู่
ถึงยิ่งสองกันเนาะ
ว่าเสียอาจารย์แพ้เด้
เออ
เออ
ยิงสองไปตายยาวอยู่
บ้านกับเพียบ่เห็นบ่
ไม่ได้แพ้
จอบถึงไป
เอาแล้ว
สวยงาม
ยิงสอง
ปาบปาบปาบ
สาม
กิน
ว่างมากเลยแม่
ไอ้โจมหมุนไปยัง
กิน กินสามได้ซื้อมือกินสามได้ความ
จับกินไม่ยัง
กินอีกแล้ว
กินสองเลยไปนั่น ปาบปาบเอ้ยไปใส่ละหำเอ้
ลืมป้า
แล้วจะ
ย
กินแล้วกินสาม
กินสามอีกแล้ว
แม่สองตาลวดเลย
สองตาเลยเนาะ
อืม
มึงต้องเข้าใจนะเล่นกับผู้เฒ่าอ่ะมึงอย่าจริงจังหลาย
ว่าจริงจัง
ปล่อยยากเด็กน้อย
ไม่เสียเป็นยังไงบอกแล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อยคือหมู่เฮานี่
เขามาความกันอ่ะ
เออ
เด็กน้อยคือหมู่เฮานี่ซ้ำใดซ้ำนึงซื้อไอติมอันนึงก็เศร้าเด้อ้อยนั่นน่ะ
เออเออ
กินโอ้ก็ใหญ่กินหลายแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
เออเอาแล้ว
อันถ้าผู้เฒ่านี่ยากดีบ่ดีได้ซื้อเหล้าหุ่นอ้อยนั่นน่ะ
เออ อืม
แพงกว่าฮอดไอติมหุ่นตัวนั่นน่ะ
เว้ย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 
ไปว่า
เพิ่นหัวเราะชอบใจมันได้กินสามเนาะ
บ่ได้กินเลย ลาไปว่าได้กินแล้ววันนี้
อืม
มาหยังอันนี้ก็เลยขนมบ่ซื้อมานี่ เฮ็ดหัวหล่นมากอกอยู่นี่เด้ เต้น
พลาดไปเบิดเหรอพลาดไปเบิดเหรอ
เอา
บ่ได้ผ่านดอก
อยู่สองดอกแล้ว มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาแก้ได้จะได้ถือสามคือเขาแก้ทาออกบ่ได้เลย
ร้อน เริ่มร้อนแล้วนะเดินตัวใดวันนี้เนี่ยโอ้
ต่อมันเบิดเบิดเบิดไปโหลดรวม
นี่
โอ้ลืมให้กินเขาฮอตว่ะ
ถือสามเลยเลยมา
เอ้าเขาฮอตเหรอครับ
อาจารย์มานั่งมาติดเลยเราลุกขึ้นมาเบิ่งเลยว่าในเสียงเอ้ มวยเป็นร่องแม่เนาะ2-1 3-1บุ่นเหรอ
สุดไปสุดมาพ่อใหญ่กินสามเฮ็ดโจโลอยู่วันนี้นี่เป็นเดือดเตือดด้วย
อ้าว
เพราะเขาฮอตใหญ่ยากเนาะต้องแลกอย่างเดียวนี่นะบ่ยอมให้เขาฟรี
เขาฮัดเขาฮัดพ่อใหญ่เขาฮัด
แทงหลังเขาไม่เดินเลยเนาะ
เขาฮัด
ผู้ใดสิเขาฮอตเราต้องยอมจ่ายราคามาเด้เราจังสิให้เขาฮอต
เพิ่นขาบ่ได้แล้วนะ เขาฮัด เขาฮัดเขาฮัดเพิ่นขาบ่ได้กินสอง
ผู้หน้าเพิ่นสิเฮ็ดสูตรอีกแล้วเห็นบ่
โอ้ยกินทางไหน
เอาสอง
ไปเฮา
เขาฮอต
ไปแล้ว
เรียบร้อย โอ้ย
สตาร์ทรถแม่พ่อใหญ่
ยังได้แค่ครึ่งสนามมันนี่เนี่ย
เห็นคือมันเฮ็ดนะแอนแอนแอนมือว่านนะ
ยังได้แค่ครึ่งสนามมันนี่นี่ซี่มากนั่น สิไปไสไง เจ้าไล่กินโลดที่ละโตเลี้ยงไล่โลด
โอ
จังไงอ้วมเราก็รวบหมากฮอตเล่นไหมเล่น
้
เฮ็ดคักเลย
ไหมนั่นตัวนั้น
ฮะ
ตั้งไม่ตั้งไม่อาจารย์
โอ้ย
ว่า
มัมจกมก
โอ้ไม่ได้เกิดเลยปะ
เราสิจำนวนแล้วเราสิจำนวนแล้วยัง
เขามากินนี่บ่
ยิงสองป่ะน่ะพ่อใหญ่
บ่ได้
ฮะ
ยิงสองอ่ะ
เอาสองขาไปเลยเนาะ
เออ
เอากินตัวนี้ดิ
อุดแล้ว
โอ้ มีหอดอยู่ยังย่านอยู่ดักหน้าดักหลังไปบ่
ไปไอ้เราสองน่ะ กินไปสองน่ะ
กินไปสองรถสูสีนะ
หนีไปพุ่น
นี่คือ
เมียมที่สอง
หนีไปอีก พุดไว้
ฮะ
เอาหอดดูดไว้มันยางตัวไหนล่ะ
พุดไว้
เอาหอดดูดไว้มันยางตัวไหน
พูดด้วย อุ้ยเอาละสองตัว
ว้า
บ่ได้ยอมดิ
ก็ได้สองตัวสี่ดีไป
เออบ่ยอม
เอาละ
เอาวัดเอาวัด
เลย
ให้เขาฮอตไปเลยตัว
เสียชื่อบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้เพิ่นว่านี่
เอาเก๋นี่หักขาเลย
โอ
เอ้ อโอ้ เฮ้ยเจ้าอย่าเอาแต่ตาแรกหลายเจ้าบ่ยอมเกิน
เล่นน้ำเขา
ไปผู้เฒ่าบ่
บ่เล่นน้ำก็สิเครียดอีก
โอ้เอา
ยากใจอีกผู้เฒ่าเนาะ
เราเศร้าเครียดแล้วนี่แม่
เฮาออกเฮาบ่เคยออกมาเก่าเด้ฮอด
<laughs>
ไปเฮาทางนี้
ว่า
กระบาล
ขนาดบ่ออกมาก็ถึงสาม
ยานแล้วยานแล้วผมมาแล้ว ยานแล้วยานแล้วมา
คือ พี่แล้วมาว่าอ่านหมากดีอยู่ด้วยว่าหั่นน่ะ
กระบวนซ่า
มาแต่สามเหลี่ยมเลย
กระบวนซ่ามันเปลี่ยนรูปแบบเรื่อยเด้อนี่แม่นบ่แต่ละตา
ต่อ บ่เทะนะ
หมดที่
สองเสียเลยว่าดิ
หลุดฮอตแล้วหาม
แม่มเลี้ยง
เอาง่ายเดี๋ยวบัดนี้เนี่ย
มาที่นี่
ใส่ไร
ใส่ลาย
3 2 1คือเขางดให้แต่ว่าตัวนี้
เอา
ไป
ยังทั้งพุ่นยังบอกเขาฮอตจุตาเลยเว้ย
แกบ่ตกหรอกปะเนี่ย ไม่มีตัวอย่างแล้ว
ไป
ไม่มีตัวอย่างแล้ว เป็นไงสบายอีกแล้วเกมนี้เขาฮอตง่ายขนาดเลย
ยิงสองอีกจะเป็นยังเอาไว้เห็นยังนี่ไป
เอา
ครับ ป้าบป้าบ
เออ
โอ
ว้า
โอ้ไปนอนที่ดีตาเนี่ยมัน
้ย
โอ
เก่งเนาะ
ช้นะอีกแล้วไง นอน
เบนวัด
นอนอยู่ซื่อกับชนะบัดนี้เนี่ย
เบนวัด
กินกิน
กินแล้วโอ้ยหักขาเลยโอ้ยตาย
บักวมเครื่องล้วนแล้ว
เมื่อสิ่งที่ไฟฝันน่ะนะสิหักขาหมดเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ยวนบอกไปคุยอีกแล้วขับไล่เลย
ของเบ้งของเบ้ง
ออกมาเถอะแม่เข้าไป มาเปลี่ยนแผนใหม่เลย
กินสอง กินเลือดสอง
สองไหนมัน
ได้
เป็นนี่
เอาอีกแล้วจะจับอีกแล้ว มาครับ เอาว่าสาม บ่ได้ ติดหมากเขาไอ้หมากแดงนี่
จับกินพี่ว่าไม่กินแพ้ซะเนี่ย
ไม่เห็นแล้ว
บ่ที่
มึงบ่เท่บ่บ่เท่
เขาสิแทรกเขาสิแทรกเขาสิแทรก เขาสิเขาฮอตเออแทรก
ปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลย
เขาไม่หอด
ว่าไงมาหรอเพียง
ไปเขาฮอนนะ
เออยังเชื่อมันก็แรกแล้ว
มันเขาได้ไหนก็เปิดให้กินอยู่แล้ว
ย่างตัวปีตัวไหนตัวปีเออ
ที่อยู่นะ
โอ้ยอย่าไปกินแทนเขานะเรื่องเขาเบิ้งนั่น
ไปไหน ไปไหนบ่ได้แล้ว
เขาแทรก
เขากินบานเนี่ยเออ
กินมาเลย
ก็ให้กินน้อยอย่างนี้ละองเอาคือให้
เขาวัดเขาวัดตัวเนี่ย
เขาฮอตวะ
ต่อทีม
ต่อมันทีมเหนียว
อ้าว
มันคือให้เขาฮอตวะอง
นานเป็นเหรียญบ่
เป็นอีกแล้วเป็นน้ำมูลมันแล้ว
เป็นน้ำมูแล้วที่
เออนั่นแหละ
แต่ของวัด
เป็นแล้วว่าเนี่ยอยู่น้ำกันไหลหาดกัน
กินซะมัน
อย่ากินตัวนี้
กินตัวนี้มาเอา
กินไปพุ่น
เออเปิดไปเปิดไปเออ เปิด
เนี่ยตัวกินก่อนเออเนี่ยให้มันกินรถ
กินมันโลด
เรียนอยู่เรียนกลางเนี่ยเอาไปไหนไม่ได้หรอกเรียนอยู่นะครับวินมอไซค์นั่น
บื้อ
เดียวเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดียวพ่อ
มาครั้งนี้แก่แล้วบ่ได้ปะ
นาเพราะมึงให้เขาฮอตอยู่
เขากินเขากิน
อืม
เออน่ารักมาก
เขาฮอตแล้วเขาเนาะ
ไปเข้าฮอตเลย ไปตัวสองไปตัวสองไปอ๋อ ตัวนี้ขึ้นมานี่ นี่แม็กซิงค์ถ่ายมูนี่
สิงเบิดหลัก
นี่ไม่ถ่ายมูนี่
เดี๋ยว
จริงมันสุรักเลย
หมากสิง
บอกฮอต
ตัวนี้เขามากัก
เนี่ยกินสองก่อนก็ได้ตัวนั้น
ฮะ
เนี่ยกินสองก่อนก็ได้ตัวนั้น
กินได้ไหนยังเหรอ
มานี่มันเขามากักแปดเอา
ต้นไม้
เป็นไปตามแผน
มันเข้ามากักนี่เองได้
เอ้ยมันเอ้ยมันมองนักคือเนี่ยมันเนียนไปเลยนะ
ต่อออกไปตัวหนึ่งเขาแทรกคนนั้นกินถือกินสองเลยล่ะ
นี่เขามาเขาฮอตมากักกูเลย
จะไปหากินสองเขา
ปล่อยเขาแล้วนะป่ะ
เอา
เอาเรียกของว่ารถไปไง
ไปเขาฮอตซื้อเลยเป็นอย่าง
ไปกับวัดซื่อๆตัว
เออต้องแลกหัวมันละ
มันจังไหวเนาะ
กินที่ปัตตานี
ไป บอกกินหัวมันละปล่อยมันมาจากห้อง
เขาตานี่เลี้ยวซ้าย กินตัวหนึ่ง
ไล่เพิ่นเขามุมให้หมดเนี่ยเออไล่ให้หมดไล่ให้หมด
กินตัว
เอามากนี่มาหนีแบบกลางไป
กินสอง
กินสองเลยเพิ่นเอาหมากได้ตัว
สองนะ
เอา
แล่นไปโหลดนะ มาการเด้อเพิ่นไม่เห็นฮอดเลยหลังสามตัวพุ่นน่ะ
วะ คือบ่มาวะ
ไปแย่ไปไปแง่ไปแง่มันเออ
เออไป
โอ
โอ้ตัวนี้จับแล้วตัวนี้จับแล้ว
้ย ไปกับฮอด
อุด
บ่อุดละ
บ่อุดแล้วหนีออกไปรถไปเลย
ไปเลย
ไอ้รถเลยเนาะคิดยากยัง
ฮอตเลย
เออ
ไปเขาฮอต
กินมันรถนะตัวหนึ่งนี่
อยากกินมันกินเท่าไหร่
อย่าหิวนะ เออ
ให้มันกองกันเถอะ
กินข้อมึงกับตัวหนึ่ง
กินไป
กิน
ฮอตมันจับไปเนี่ยมันออกก่อนนี่
เขากินรถ
โอ้ยโอ้ยฮอตเดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยมัน
กิน
กินมันนี่ ป้าบป้าบเลยเว้ย
สอง
โอ
โอ้ยเขาคือเก่า
ป้าบ
้ยจับเรียนกลางอีกแล้ว แม่ได้หรอได้ปะ
ขยาวต้นไม้นะไม่เสือ หากิ่งไม้ขยาวน้ำ
กิน
ไม่เสลดกินอีก
กินอีก
ไม่เสลด
เอาว่าให้กูกินจากตัวเลยบัดทีนี้ <laughs> ไป
มาเจ้าก็สูงดีแต่ว่านี่แหล้ว
ไป
เอาได้ยิงอย่างเดียวเด้อบัดน่ะ
กินอย่างเดียวเลยเฮา
บรรจุกระสุนเลยเด้
12
ปาบปาบ
โอ้โหเป็นไปตามแผน
แม่ ตัวนั้นรอบวี่เด้เนาะน่ะเนาะรอบวี่เด้เนาะ
เอา มันกินตัวท้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
บ่เบาเขาฮัดไปก่อนเขาฮัดไปก่อน
นี่เปิดนี่ออกน้องกินตัวนี้นี่แม่ผมกินตัวผมน้องพี่เนาะมันเมียนนี่
เขาฮัดไปก่อนใจเย็นๆเออ
โอ้ยกินตัวใดวะ
นี่สอง
บุญน่ะกินสายยาวบุญน่ะเออปล่อยเพิ่นเขาฮัดไป
กินอีกที่เป็นอย่างตัวนี้
กินตัวนี้
กินมันอีกตัวนี้ก็ได้ กินนี่ดิ
เอาแค่มากินตัวนี้
ปล่อยหัวมันนี่ฮอตเด้อ
โอ้ขาดครับ
ยกสูงจับกิน
แก้บ่ได้เลยพออยู่วมือเนี่ย
โอ้ยเขาบ่อยากเฮ็ดซื่อๆดอก
เป็นอะไรเป็นอีกแล้ว
ขาไม่เลย
ไม่อยากเฮ็ดอีกแล้ว
เอา
หืม
เอา
เป็นอะไร
หืม